ทรัมป์เรียกเก็บภาษีเพิ่มอีกนะครับผมแต่คราวนี้หวยลงที่ใครเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับผม จริงๆหวยคราวนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่สำหรับบางประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่ว่านั้นคือกลุ่ม BRICS นะครับผมก็คือบราซิลนะครับรัสเซียนะครับผม ไชน่านะครับผมก็คือจีนนะครับผมแล้วก็มีเซาท์แอฟริกานะครับผมที่ลงมาด้วยแล้วก็แถมมีอินเดียด้วยนะครับผม BRICS แล้วก็ประเทศอื่นๆนะครับผมที่อยู่ภายในใต้ของกลุ่ม BRICS ตรงนี้นะครับถามว่าทำไมคำตอบก็คือว่าจริงๆวันนี้ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการประชุมผู้นำกลุ่ม BRICS นะครับผมที่เมืองริโอเดจาเนโรของบราซิลนะครับผมแล้วก็มีข่าวออกมาว่าจริงๆแล้วจะทำนโยบายเพื่อแยกตัวออกจากอเมริกามากขึ้นนะครับผมไม่ได้ทฤษฎีของ multipolar world อย่างที่ผู้คนพยายามอธิบายกันนะครับประเด็นก็คือทรัมป์เนี่ยก็ไม่พอใจนะครับผมแล้วก็ขู่อย่างชัดเจนนะครับผมผ่านทาง สื่อโซเชียลของเขานะครับผมแล้วก็รวมถึงผ่านทางสื่อมวลชนออนไลน์ต่างๆนะครับผมที่เขาประกาศนะครับบอกว่าถ้ากลุ่ม BRICS ประเทศไหนก็ตามเนี่ยที่ใช้นโยบายตามนี้เก็บโดนภาษีเพิ่มเลยนะครับผมจากที่เรียกเก็บอยู่แล้วเนี่ยสมมุติไม่ว่ารายประเทศจะโดนเท่าไหร่เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับผมโดยที่ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเก็บภาษีเพิ่มในรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับแต่การโพสต์ลักษณะเช่นนี้เนี่ยเท่ากับว่าจริงๆแล้วทรัมป์เนี่ยก็พยายาม ว่าง่ายก็คือพยายามขู่นะครับผมกลุ่ม BRICS เนี่ยไม่ให้แยกตัวหรือไม่ให้ตีตัวออกห่างจากสหรัฐอเมริกานะครับผมซึ่งถ้าเป็นกรณีอย่างนั้นเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับผมและมีการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นอีก 10% เนี่ย เราก็เชื่อว่าจริงๆแล้วสถานการณ์โลกเนี่ยจะตึงเครียดยิ่งกว่านี้นะครับผมแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าไม่เป็นผลดีกับอเมริกาแล้วก็ไม่เป็นผลดีกับการค้าโลกอย่างแน่นอนถ้าเกิดโดนเก็บภาษีเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับผมอย่างไรก็ดีต้องติดตามนะครับว่าจริงๆแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยคือการขู่ของทรัมป์เฉยๆเพื่อให้มาเจรจาหรือจะเอาจริงนะครับผมจะเกิดปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่หรือในท้ายที่สุดเกิด taco trade หรือคือว่าง่ายๆคือเกิดในสิ่งที่เรียกว่า Trump's always chickens out หรือในท้ายที่สุดก็คือทรัมป์อาจจะต้องกลัวแล้วก็เลิกไปเองในท้ายที่สุดนั่นเองก็ลองติดตามกันดูนะครับ
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน